นี่เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดของมินน้อย ของอาพลอยดู <laughs> เฮ้ย เปรียบเทียบกันสิ <laughs> อากินลูกอ่ะ เอ๊ะ
แบบนี้มันถึงจะสะใจ
แต่ก่อนลูกอย่าเพิ่งฟังเพลงนะลูก
ก็มาโอดเอ้ยยังไปจำหรือวันมีเจียวเลย
ค่อยว่าจำต้นหน่อไม้ ป้อนติวข้าวพอนะลูก โอ้ยนางอยากลงพี่ โอ้ให้พ่อลองชิมหน่อยสิลูกค้าโอ้ยขี้เหนียวไปเดียว ฮะจะป้อนอ่ะป้อนโบสิ อ่ะป้อนโบสิ หันดีๆหันดีๆโอ้ย เอาแตงให้ด้วยเอาแตงให้ด้วย แตงให้ด้วยนะแตงให้กลับด้วย ป้อนแตงด้วย ชิ้นไหนก็ได้ โอ้ยป้อนโพ กลัวกินไม่หมดละสิ
ไม่หมดเลยสิ
อ่ะป้อนโพอีกสิ <laughs> อร่อยเลยสิโพกะ
เอามาสองอัน
เออเอาแวะมาให้เยอะเลยลูกกินเลย แล้วค่อยร้องเพลงค่ะ แล้วค่อยร้องลูกโอเค
ป้าแตน
ฮะ โอ้ย TikTok ป้าแตนเหรอ ดู TikTok ดูนะ ฟังเพลง เบะก็จะถ่ายคลิปแต่หลานก็จะฟังเพลง มีเพลงใหม่ด้วยเพลงอะไรนะ หนูว่าเพลงอะไรนะ โอ้พวกอร่อยเลยน่ะ ป้อนพวกอีกสิ พวกก็อร่อยเหมือนกันนะ อะไร
กินข้าวก็จะเล่นโทรศัพท์
เอาวางมาก่อนลูกกินข้าวก่อน แล้วก็ให้พ่อดู กินข้าวกันก่อนลูก กินเยอะๆแล้วนะ ผัดข้าวอ่ะ แตงกวาดูพี่พลอยดิ ดูพี่พลอยกินสินะ โอ้ยมันน่ะ
พูดเรื่องนะ
<laughs> นั่งดีๆสิลูกเดี๋ยวตกนะ นั่งเข้าไปเข้ามาหาพวกนั้นเลยขยับเข้าไป นั่งเข้าไปอีพวกโอ้ยหลานละตกละ โอ้ยพุ่นน่ะอร่อย ข้าวผัด พี่พลอยครึ่งจานแล้ว ว้า <laughs> ดูพี่พลอยคำโอ้ ดูคำข้าวพี่พลอยสิทั้งข้าวทั้งแตง มินเอาคำเล็กก็ได้อะไรคำข้าวหนูแล้วน่ะ จะเลียนแบบพี่พลอยเหรอใช่เหรอ ไอ้ป้อนพูดออกมาคำใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
อันนู
เอาเยอะไหน
เออเอาพอดีพอดีลูกฮะ ยังไง พอแล้วค่ะ
อันนู
เออป้อนพวก
เลยของใครของมัน
<laughs> โอ้ยอุตส่าห์ป้อนกะ
เฮ้ย
กินเถอะพวกไม่อยากกินหนูกินเองอย่างเงี้ย
ของใครของมันกินเลย
กินเยอะๆแล้วลูก
อ่า
เขาจับแตงเข้าทีหลังก็ได้นะลูกเพราะว่าปากหนูเล็กไง <laughs> ใช่ค่ะ
นั่นกับพี่ต้นน้ำนะ
ฮะ
นั่นกับพี่ต้นน้ำ
ไปทำไมฝนตกนี่เดี๋ยวไฟก็ดับเมื่อคืนก็ไฟดับใช่ไหม
หนูได้ไหมรู้ไหมว่าหนูกล้ามขึ้นแขนเลย
ตก
พี่พลอยหนูร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยก็เลยพากันออกมาเอาพัดหนูก็วี จนแขนร่อย
เอาสมุดน่ะเหรอ
ใช่
ดูคำข้าวพี่พลอยว้า
บอกว่าไม่ให้เอาไม่ให้เอาเดี๋ยวไฟก็มา
<laughs> ใช่เหรอ
ถ้าพี่พลอยไม่เอามินก็ร้อนอยู่นั่นแหละ
<laughs> โอ้ย ดู คนกินดูมินดูดิ ดูแก้มพี่พลอยสิ แก้มจะแตกแล้ว ดูพี่พลอยกินข้าวอร่อยมินก็กินเยอะๆสิลูกจะได้แก้มโตเหมือนพี่พลอยอ่ะ
พี่พลอยกินข้าวเยอะอันนี้กินข้าวน้อยแต่ว่ากินขนมเยอะ
เออมันเลยไม่อ้วน โอ้ โอ้โอ้โอ้
ห้ามโหอีกแล้ว
จะใหญ่ไปแล้วจะใหญ่ไปแล้วจะใหญ่ไปแล้ว โอ้ย ผมก็ยอมเหมือนกัน แต่ปากหนูเอาเข้าได้แค่นี้ เข้าได้แค่นี้
นั้นกินได้3 คำ
<laughs> อร่อยกินเยอะๆลูกกินเยอะ
พร้อมกันมา
ๆดูคำข้าวพี่พลอยดู
พร้อมกัน เดี๋ยวทำ อร่อย
อร่อย
ทำกันบ้านเสร็จแล้วด้วย
ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
มันเกิดน้ำ
ของหนูเสร็จแล้วยังคะ
แล้วพอตั้งแต่เลิกเรียนพอก็รีดผ้าแล้วก็ให้น้องทำกันบ้าน
เมไปถอนหญ้านา
เอาแล้วทำไมไม่รอด้วย แม่รู้ป่ะเวลาน้องลงนะ ปกตินะแม่เราไปรับใช่ไหมนายลงก่อนนะวะพูดไปเขาก็เร็ว
บอก
ปกติเขาก็เลยลงเอาลง
คอยหาเบะเหรอ นั่งดีเลยตก
เบ๊
เบะไปถอนหญ้าข้าวถ้างั้นเราไม่
ตอนเช้าได้ไปโรงเรียนไหมเบ๊
ฮะ
ตอนเช้าได้ไปโรงเรียนไหม
ไปค่ะ เอาได้ไงก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ 5 วัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เป็นว่าหยุดใช่ไหม
เฮ้ยวันศุกร์ยังไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์คือหยุดค่ะ
นี่หมายถึงมันอาจจะแบบใกล้จะหยุดหรือเปล่า
เออถ้าวันศุกร์นะใกล้จะหยุดแล้ว โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย FC หน่อยค่ะ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม โอ้ย <laughs> โอเค